นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องตอนนี้รู้จักคำว่าใจสลายดีแล้วจะตั้งสติยังไงดี มีคนมาปรึกษาว่า ขอกำลังใจหน่อยค่ะอยากออกจากวังวนนี้เราร้องไห้มา3วันติดแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยตอนนี้ทำได้แค่กินยานอนหลับเพราะไม่อยากคิดถึงใจมันคิดถึงมันเจ็บมากเจ็บจนไปต่อไม่ได้เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะเพิ่งเข้าใจว่าคำว่าใจสลายเป็นยังไงก็วันนี้ค่ะการมองย้อนกลับมาดูตัวเองนั่นก็คือการที่เราเข้าใจตัวเองให้ดีว่าตัวเองคือใครฉันคือใคร Who am I โลกใบนี้กำลังมาสอนเราอยู่อย่างหนึ่งว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองจริงๆถ้าเกิดสมมุติเรา ร้องไห้มา3วันติดแล้วสิ่งเราต้องทำก็คือตั้งสติให้ดีๆว่าเรื่องราวเหล่านี้มันหนักหนาสาหัสมันมีผลกระทบต่อชีวิตเราจริงๆหรือเปล่าหรือมันกระทบแค่ใจของเราเท่านั้นเองอย่าทำให้สิ่งต่างๆรอบข้างของเรากระทบกับความรู้สึกจิตใจของเราแล้วทำให้ชีวิตของเราพังไปจริงๆชีวิตของคนทุกคนไม่ได้พังโดยถ่ายเดียวอย่างเช่นเจอมรสุมชีวิตและชีวิตแย่เลยไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วเจอมรสุมถัดจากนั้นเองเราทำให้ชีวิตตัวเองแย่ด้วยตัวเองจริงๆนั่นก็จึงเป็นเหตุผลว่าเราต้องตั้งสติให้ดีๆอย่าเพิ่งตีอกชกหัวตีอกชกตัวเรียนรู้จากประสบการณ์จากตัวเองให้ดีๆว่าฉันกำลังเจอสิ่งใดแล้วสิ่งที่ฉันกำลังเจอนี้มันช่วยให้ฉันรอดพ้นรวมถึงก้าวข้ามอุปสรรคนี้ได้มากน้อยเพียงใดรับรู้ให้ได้ว่าโลกเราใบนี้ให้ผลยุติธรรมทำดีเข้าไว้ตั้งสติให้ดีๆให้ทุกอย่างจะรอดพ้นผ่านไปเอง อย่างแน่นอนผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าใจสลายคืออาการคนผิดหวังกับสิ่งที่คาดหวังเอาไว้อย่างรุนแรงผมคิดว่าทุกคนต้องเคยคาดหวังอย่างหนักหน่วงเลยไม่ว่าจะเป็นการจีบคนคนหนึ่งการรักใครสักคนหนึ่งรวมไปถึงการเข้ามหาวิทยาลัยการสอบติดเอ็นติดอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีความคาดหวังด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นและแล้วผมมักจะมีวลีที่ผมพูดติดปากอยู่เป็นประจำนั่นก็คือให้เรามีหวังอย่าคาดหวังและจงอย่าสิ้นหวัง3คำนี้เป็นวลีที่ผมท่องไว้ตลอดเมื่อเราคาดหวังมากมันมักจะเจ็บปวดมากตามมาส่วนทั้งการที่เราสิ้นหวังไปเลยนั่นก็แปลว่าเราหมดสิ้นหนทางเราไม่หวังอะไรกับชีวิตอีกต่อไปแล้วนั่นก็จึงเป็นสิ่งที่ไม่ดีกลับกลายเป็นการมีหวังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราทุกคนควรจะมีหวังสักเล็กน้อยหวังว่าวันหน้าจะดีขึ้นหวังว่าตัวเองจะต้องพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นกว่านี้หวังว่าอะไรดีๆรอคอยเราอยู่ข้างหน้าโดยการให้เรามีสติตั้งมั่นแล้วพยายามทำมันต่อไป นี่หรือเปล่าจึงเป็นโอกาสของเราทุกๆคนว่าถ้าเกิดสมมติเราอยากมีโอกาสที่ดีในชีวิตจงตั้งมั่นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นคือตั้งใจมั่นต่อเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าของเราให้ได้มากที่สุดไม่จำเป็นจะต้องไปตีอกชกหัวตีอกชกตัวใดๆจงเรียนรู้ว่าโลกเราใบนี้กำลังมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเราเรียนรู้จักมันเข้าใจมันย้อนกลับมาแล้วน้อมนำมาที่ตัวเราเองว่าเราเรียนรู้จากสิ่งนี้อะไรได้บ้างนั่นแหละจึงเรียกว่าการเรียนรู้จากความทุกข์ได้อย่างแท้จริงเผื่อใจไว้บ้างเป็นคาถาที่เราต้องท่องไว้ตลอดทั้งชีวิตของเราเลยเมื่อเราทุกคนมีคาถาเราต้องท่องกันอยู่ทุกวันนั่นก็คือผ่านไปให้ได้ผ่านไปให้ได้และผ่านไปให้ได้เรื่องราวในชีวิตทุกเรื่องราวผมคิดว่ามันมาสอนใจเราอยู่อย่างหนึ่งว่าให้เราเข้าใจตัวเองให้มากที่สุดว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้จริงๆการผ่านเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งเป็นสิ่งที่เรานั้นอาจจะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกภูมิใจตัวเองและผมก็อยากที่จะยินดีกับทุกคนว่าใครที่กำลังผ่านอุปสรรคไปทีละเปาะสองเปาะทีละเรื่องสองเรื่องคุณกำลังบ่ายหน้าไปยังทางที่ใช่อย่างแน่นอนปัญหาทุกปัญหามันมาสอนเราให้เราจัดการปัญหาให้ทันท่วงทีไม่ใช่ว่ามีปัญหาต่อไปปุ๊บเราก็แค่คิดนึกถึงว่าฉันก็ต้องปล่อยมันไปให้วันหนึ่งมันมาลายหายไปเองผมคิดว่าเรื่องราวบางเรื่องมันไม่ได้ทำให้เราเรียนรู้เลยหรอกมันทำให้เราแค่เข้าใจว่าสิ่งที่ฉันเป็นสิ่งที่ฉันมีมันก็เป็นเพียงแค่ภาพมายาที่เรานั้นสร้างขึ้นมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัวจงจำไว้ว่าไม่มีใครทำร้ายเราได้เท่ากับตัวเราเองความคิดเราจึงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่คนอื่นให้ระวังคำพูดสองวลีนี้เป็นสิ่งที่ผมท่องไว้เหมือนกันเพื่อให้เราเรียนรู้จักตัวเองว่าสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้มันมีอะไรบ้างรวมไปถึงสิ่งที่เราจะหมุดหมายไปยังอนาคตและหมุดหมายไปยังทิศทางใดไม่อยากคิดถึงไม่อยากที่จะจำมันกลับจำมันกลับคิดถึงมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราไม่เข้าใจธรรมชาติหรือเปล่าอย่าสวนกระแสอารมณ์อย่าสวนกระแสทิศทางของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่จงตามน้ำยอมรับเข้าใจว่าฉันรู้สึกเสียใจเพราะอะไรเขาว่าเผื่อใจไม่ใช่เราไม่เอาใจลงเล่นแต่เราต้องฝึกเล่นแร่แปรธาตุกับการใส่ใจของเรามีคนหลายคนเลยพูดกันอย่างหนาหูแล้วผมก็ได้ยินบ่อยครั้งว่าการเผื่อใจแปลว่าเราไม่ใส่ใจคือเราไม่ได้สนใจคนคนนั้นจริงๆเรื่องความรักผมคิดว่ามันก็คือการปรับสมดุลในร่างกายของเราฮอร์โมนของเราที่เรามีแต่ละวันการใส่ใจการทนุถนอมบำรุงดูแลรักษาจิตใจของคนคนหนึ่งรวมถึงตัวของเราเองผมคิดว่ามันต้องรักษา balance ให้ดีๆคุณจะไปบอกว่าการทำสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือดีมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเหตุอย่างเดียวมันอยู่ที่ผลลัพธ์ที่มันได้ทำลงไปด้วยว่ามันทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงไปจริงๆนะบางครั้งถ้าเกิดสมมุติเราดูแค่เหตุเราก็จะไม่เห็นผลผมเลยอยากให้เราทุกๆคนลองดูที่ผลเหมือนกันไม่ได้เพิกเฉยในเหตุแต่ให้ใส่ใจทั้งสองสิ่งเลยในช่วงแรกๆอย่าเพิ่งเป็นตั้งใจอะไรมากว่าเฮ้ยฉันทำดีแล้วทุกอย่างต้องออกมาดีแน่นอนฉันใส่ใจคนคนนี้ฉันรักคนคนนี้ฉันคาดหวังสุดริมที่ประตูว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ฉันหมายมั่นปั้นมือเลยว่าคนคนนี้แหละฉันจะต้องไปถึงตลอดรอดฝั่งไปถึงการแต่งงานมีลูกอย่างแน่นอนแต่การที่เราเรียนรู้ว่าใจสลายเป็นอย่างไรมันก็ดีเหมือนกันแต่แน่นอนความรู้สึกแบบนี้ถ้ามันได้ผ่านไปแล้วผ่านไปจริงๆคุณจะกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งและคุณจะไม่ได้ใจสลายแบบนี้อีกแล้วขอให้คุณรวบรวมกำลังใจทั้งหมดเข้าใจตัวเองให้ได้ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันมีผลอะไรบ้างต่อชีวิตของเราถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้เลยเราก็ต้องทำความเข้าใจตัวเองให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้อยู่กับตัวเองบ้างอย่าขาดสติจนนานเกินไปกลับมาสู่ฐานของอารมณ์เช่นการมีสติการพักประคองจิตใจอย่าแส่สายไปไกลซัดสายไปนู่นไปนี่จิตหลงไปอยู่ตรงนั้นตรงนู้นกลับมาที่เดิมดีกว่ากลับมาที่ฐานของเรากลับมาที่จิตเดิมแท้ของเราดีกว่าว่าฉันต้องอยู่กับตัวเองและฉันต้องรักตัวเองให้เป็นเมื่อฉันรักตัวเองให้เป็นแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองโดยปริยายตอนนี้ตั้งสติให้ดีๆก่อนสติเป็นตัวคุ้มกันไม่ให้ชีวิตมันพังเละเทะลงไปมากกว่านี้เมื่อชีวิตที่เละเทะและชีวิตที่พังครืนมันไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกแต่อย่างใดแต่มันเกิดจากตัวคุณเองเท่านั้นเลยผมอยากจะเน้นย้ำทุกๆชีวิตว่าเราทุกคนเป็นสารตั้งต้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำชีวิตของตัวเองพังไม่มีใครเลยที่ทำชีวิตของเราพังได้เท่ากับตัวเราเองจริงๆผมเน้นย้ำแบบนี้จริงๆนะผมอยากจะย้ำเตือนว่าให้เราทุกคนตั้งสติให้ดีๆก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปหรือสายเกินแก้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองจริงๆว่าสิ่งที่ฉันทำในวันนี้มันพอดีและดีพอกับโชคชะตาของฉันจริงๆหรือเปล่าการร้องไห้อาจจะเป็นตัวช่วยให้เรามีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นแต่มันไม่เคยช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริงการร้องไห้บ่อยๆเสี่ยงเป็นซึมเศร้าเสี่ยงเป็นโรคจิตโรคประสาทเสี่ยงเป็นโรคขาดการควบคุมอารมณ์ของตัวเองแน่นอนการมีน้ำตาเป็นเรื่องปกติแต่อย่าเสียใจบ่อยๆการเสียใจเท่ากับเราเสียจิตใจเราไปส่วนหนึ่งรักษาจิตใจไว้ให้ดีๆไม่ใช่ว่าไม่ร้องไห้แล้วจะดีกว่าถ้าร้องไห้แล้วมันรู้สึกปลดปล่อยก็ย่อมดีกว่าแน่นอนแต่ไม่ใช่ร้องไห้พร่ำเพรื่อไม่ใช่ร้องไห้เพื่อจะให้โลกนี้รับรู้ฟ้าดินนั้นเห็นใจคุณว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่น่าสงสารขอให้คุณเข้าใจตัวเองให้เยอะๆว่าไม่มีใครน่าสงสารเท่ากับเรื่องราวที่เราไม่เข้าใจมันถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งนั่นแหละเราเป็นคนน่าสงสารมากๆจงเป็นคนที่ไม่น่าสงสารจงเป็นคนที่รักตัวเองให้เป็นโอบกอดตัวเองให้เป็นนั่นแหละจะเป็นจุดหมายที่สำคัญและล้ำค่าที่สุดบนโลกใบนี้เลยสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดบนโลกใบนี้ไม่ใช่ใครแต่คือตัวเราเองที่เรารักตัวเองเป็นนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆสุดท้ายนี้หากว่าเราไม่สามารถควบคุมสติเอาไว้ได้สมาธิและปัญญาจะไม่มีทางตามมาได้ตั้งสติให้ดีๆเสมอสติเป็นทั้งหมดของชีวิตของเราเลยถ้าเราขาดสติเราก็ขาดปัญญาพอขาดปัญญาเราจะไม่สามารถดึงรั้งสิ่งใดไว้ได้จงเรียนรู้ให้ได้ว่าโลกเราใบนี้มีบางสิ่งบางอย่างมาสอนใจของเราสอนเราว่าให้เราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเราเองบ้างไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อคนอื่นตลอดเวลาทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทำอะไรก็ได้ให้เราเชื่อว่านั่นคือเป็นสิ่งที่จะย้ำเตือนว่าเรากำลังทำมันได้อยู่และเรากำลังทำมันได้ดีหาเพื่อนปรึกษาพ่อปรึกษาแม่หรือหากำลังใจจากคนรอบข้างที่เขายังอยู่ข้างของเราอยู่ checklist ว่าเราเหลือใครบ้างในชีวิตถ้าไม่เหลือใครเลยเราก็ยังเหลือตัวเองไม่เป็นไรโอบกอดตัวเองให้ได้ยังไงแล้วผมก็เป็นกำลังใจกับทุกๆคนเสมอ และอยากทุกคนมีกำลังใจให้กับตัวเองเพื่อส่งมอบไปสู่คนอื่นสืบไปอย่าเป็นคนที่สิ้นไร้ไม้ตอกจงเรียนรู้ว่าเรามีทางเลือกทางเดินตั้งมากมายแต่เราเป็นคนเลือกทางเดินนี้เองและเราเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเราเองจริงๆไม่มีใครทำร้ายเราได้เท่ากับตัวเราเองย้ำตัวเองให้ดีๆระวังความคิดระวังคำพูดระวังการกระทำของเราตรวจสอบสอบทานที่ดีว่าฉันตัดสินใจแบบนี้ผลลัพธ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างสังเกตมันให้เราก็จะรู้ว่าเหตุนำมาซึ่งผลและผลทุกอย่างตรงกับเหตุอย่างแน่นอนถ้ามันไม่ดีเปลี่ยนที่เหตุถ้ามันดีแล้วทำต่อไปนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมอบให้กับทุกคนที่คุณกำลังใจสลายนั่นเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ